คุณผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับหม้ออบลมร้อน Kashiwa รุ่น KT 120 ครับไซส์ใหญ่จุได้เยอะนะครับและด้วยกำลังไฟให้มาถึง 1,300 วัตต์ทำให้ร้อนไวสุกเร็วและตั้งอุณหภูมินะครับได้ตั้งแต่ 125 ถึง 250 องศาเซลเซียสและนี่คือพิซซ่าหน้าชีสนะครับกลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับกับเมนูหมูปิ้งนมสดครับและเมนูสุดท้ายนะครับของเรานี่เลยฮะทะเลเผาครับและที่สำคัญมีความปลอดภัยด้วยระบบตัดไฟอัตโนมัติแบบนี้เพียงแค่คุณยกหูขึ้นมานะครับก็จะหยุดการทำงานทันทีมาพร้อมกับการรับประกันถึง 1 ปีเต็มโปรโมชั่นวันนี้นะครับกับหม้ออบลมร้อน Kashiwa รุ่น KT 120 1 เครื่องครับและวันนี้เราแถมฟรีครับกับหม้อต้มอเนกประสงค์ Kashiwa รุ่น KW 108 รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ 2,370 บาทแต่วันนี้เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 1,290 บาทเท่านั้นนะครับรีบโทรมาด่วนที่เบอร์ 1495